Five Minute Mission Reel ช่วง Top of Thai เราขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านท่องเที่ยวภาคกลางด้วยกันค่ะ วันนี้เรามากันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นมหานครเก่าแก่ของประเทศนะคะ ที่อยุธยาแห่งนี้ก็มีโบราณสถานมากมายที่ยังคงอยู่ให้ทุกท่านได้เห็นร่องรอย อดีตความรุ่งเรืองในยุคสมัยก่อนมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ล่าสุดบริษัทแม็กกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือแม็กนะคะ ก็ได้จับมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดตัวแคมเปญเที่ยวฟิน In ภาคกลาง ส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคกลาง ด้วยการถ่ายทอดเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัด ผ่านการออกแบบลวดลายที่แฝงด้วยซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย กับคอลเลกชันเสื้อยืด นักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งมีทั้งหมด สิบเจ็ด จังหวัดด้วยกันค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพระนครศรีอยุธยาขอเชิญทุกท่านมาท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็จังหวัดสระบุรีในพื้นที่รับผิดชอบของทททพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้เรามีกิจกรรมเด็ดๆดีๆมานำเสนอให้ทุกท่านที่เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับในช่วงนี้ทททภูมิภาคภาคกลางได้จัดกิจกรรมโครงการเที่ยวฟิน In ภาคกลางนะครับท่านสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับถ้าท่านเข้าร่วมกิจกรรมแล้วท่านจะได้รับเสื้อยืดเท่ๆน่ารักแบบนี้นะครับทำกิจกรรมร่วมกับแม็กยีนนะครับเป็นเสื้อยืดของแม็กยีนเนี่ยแจกฟรีให้กับทุกท่านนะครับเสื้อที่ท่านจะได้รับเนี่ยจะเป็นลายอัตลักษณ์ของสิบเจ็ดจังหวัดภาคกลางนะครับกติกาง่ายๆนะครับเพียงแต่ท่านเข้าพักที่พักในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในสิบเจ็ดจังหวัดโดยมูลค่าที่พักไม่ต่ำกว่าหกร้อยบาทท่านนำใบเสร็จรับเงินตรงนั้นรวมกับใบเสร็จอื่นๆมูลค่าไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทมาขอรับเสื้อแม็กยีนลายเท่ๆนะครับจากทททได้เลยนะครับกิจกรรมนี้นะครับย้ำนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับท่านใดสนใจอยากได้เสื้อเท่ๆน่ารักนะครับลายน่ารักอัตลักษณ์ของจังหวัดนะครับท่านสามารถเก็บเก็บสะสมได้เลยสิบเจ็ดจังหวัดภาคกลางนะครับ